ทรัมป์โดยตัวเขาเองเขายิ่งใหญ่มาตลอดในชีวิต เพราะฉะนั้นเขาพอเป็นประธานาธิบดี เขาต้องการที่จะรักษาความยิ่งใหญ่ หนึ่งในความยิ่งใหญ่คือให้ทั้งหมดว่าเห็นไหมผมมีอิทธิพล อิทธิพลที่จะกำหนดชะตากรรม เพราะฉะนั้นการที่จะมียุติสงครามเนี่ยจึงไม่ใช่แค่นโยบายต่างประเทศ เป็นเรื่องที่ผูกพันทางอารมณ์ emotional attachment ของทรัมป์ อเมริกาภายใต้ทรัมป์มันมีแนวนโยบายอันหนึ่งคืออินโดแปซิฟิกในอินโดแปซิฟิกนี่จะเกี่ยวข้องกับเรามากเลย เพราะในอินโดแปซิฟิกก็คือเขาจะมีนโยบายแสดงความยิ่งใหญ่ ปิดกั้นไม่ให้จีนมาแข่งกับเขาหนึ่งในองค์ประกอบก็คือจะถ่วงดุลจีน และร่วมกับพันธมิตรตั้งแต่ไต้หวันสังเกตดูวันนี้ข่าวก็ออกมาแล้ว อนุมัติเรื่องของการขายอาวุธให้กับทางด้านของไต้หวัน เพราะฉะนั้นนี้บอกได้เลยครับว่าทรัมป์จะเข้ามานะมีบทบาทในอาเซียนเพื่อถ่วงดุลจีน อันนี้เป็นปัญหาสำหรับพวกเรา เพราะฉะนั้นอย่าไปแปลกใจเลยว่านะไอสิ่งที่เขาเข้ามาดูแลเรื่องของสันติภาพ เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เขาจะดำเนินการมากกว่านี้เข้ามามีบทบาทอยู่ในอาเซียนครับ
ส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของปฏิกิริยาของอเมริกาต่อโลกนะคะ คุณทรัมป์ได้พูดถึงว่าเขาเนี่ยได้มีความสำเร็จในการจบสงครามถึง แปด สมรภูมินะคะ เขาไม่ได้ให้รายละเอียดนะคะ แต่ว่าถ้าอ้างอิงจากสิ่งที่คุณทรัมป์เคยพูดถึงช่วงที่ผ่านๆมานะคะ ก็จะมีเราเป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะคะ ซึ่งประเด็นที่คุณทรัมป์พยายามสื่อแล้วสื่ออีกเนี่ยว่าเขาสร้างสันติภาพจบสงครามได้ถึง แปด สมรภูมิ อาจารย์มองยังไงคะ คุณทรัมป์ต้องการที่จะยังคงบทบาทของอเมริกาในระดับโลก หรือว่ามันสื่อถึงอะไรคะ ที่เขาย้ำเรื่องของการจบสงครามบ่อยๆ
อันนี้ครับเราอย่างนี้ด้วยกัน สงครามระหว่างอินเดียกับทางด้านของอะไรครับปากีสถาน นะครับตอนที่ทรัมป์พูดนะปรากฏว่าผู้นำอินเดียส่ายหน้าครับ อันนี้ก็บอกอะไรครับ ความหมายก็คือใช่หรือเปล่าครับที่คุณทำให้ผมเนี่ยจบสงคราม สองสงครามระหว่างเรากับกัมพูชาตกลงจบว่ายังครับกีตาร์ครับ และขณะเดียวกันถ้าจะจบเป็นการจบในลักษณะถาวรหรือเปล่าครับ
ค่ะ
ก็คือสิ่งที่คนตั้งเขาเรียกปรัชญา question mark ต่อสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นขณะนี้ แต่ว่าทรัมป์ก็อ้างนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องของอะไรครับ เรื่องของอิสราเอลกับนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะกล่าวได้ว่าทรัมป์อันนี้ก็ต้องนะต้องบอกว่าทรัมป์จะพูดว่าดีหรือไม่ดี แต่เป็นคนที่กำหนดนะครับในเรื่องของอะไรครับ เรื่องของชะตากรรมในเรื่องไหนครับ ชะตากรรมในเรื่องของเอ่อเรื่องของของของตะวันออกกลาง แต่การกำหนดชะตากรรมมัน ถ้าจะว่ากันไปนะฮะการที่อิหร่านเนี่ยค่อยๆสูญเรียกว่าพลังลงเนี่ยเกิดขึ้นก่อนทรัมป์ครับเพราะว่าอิหร่านนั้นได้เปลี่ยนภาพอะไรครับภาพมีบทบาทในการคุมสิ่งที่เรียกว่า Axis of Resistance Axis of Resistance ซึ่งประกอบด้วยอะไรครับกลุ่มนะเลบานอนนะครับ ทางด้านของอะไรครับ militia เฮสบอลอกเลบานอน militia อยู่ใน อิรักแล้วก็ทางสนับสนุนซีเรียฮุตตินะครับที่อยู่ในเยเมนและทางด้านฮามาสนะครับต่างๆเหล่านี้ปรากฏว่า สนับสนุนไปทุกอันถูกอิสราเอลเล่นงานซัดเรียกว่าแย่ไปเลย เพราะฉะนั้นพูดง่ายอิหร่านกำลังเสียความเป็นผู้นำเพียงแต่อันนี้ก็ยกเครดิตให้ทรัมป์อยู่ตรงหนึ่งคือทรัมป์ที่กล้าตัดสินใจอ่ะเล่นหนักอ่ะ นะครับอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่เล่นหนักคือด้านอิหร่านคืออิหร่านเนี่ยหมดแรงไปแล้วแต่ว่าไอ้แรงสุดท้ายเนี่ยที่เข้าไปเล่นงานเรื่องของฐานปรมาณูของฐานที่จะมีส่วนได้สิทธิ์อันนี้ก็ต้องยกน้ำหนักยกอะไรครับทรัมป์ก็อ้างตัวนี้ขึ้นมาได้นะครับว่ามีการใช้ตัวตรงนี้เพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่อาจจะบอกว่าเขานะครับเปลี่ยนแต่ต้องยอมรับว่าจริงๆมันเปลี่ยนมาก่อนทรัมป์เพราะฉะนั้นก่อนที่ทรัมป์จะมามีการวิเคราะห์เลยครับว่าเรื่องของตะวันออกกลางเนี่ยนะในปีกว่าเท่านั้นเองเปลี่ยนแปลงภูมิศาสตร์ภูมิรัฐศาสตร์เปลี่ยนแปลงจากการที่ อิหร่านเป็นมหาอำนาจทางด้านนี้กลายมาเป็นหมดความเป็นมหาอำนาจอิสราเอลเพียงแต่ว่าการที่มีการเล่นงานอิหร่านอย่างหนักจนกระทั่งทำให้การฟื้นตัวเนี่ยลำบากเนี่ยอันนี้ก็เป็นฝีมือของทรัมป์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะว่ากันไปแล้วนำไปสู่สันติภาพหรือเปล่าอันนี้คือจุดจบชั่วคราวแต่สันติภาพยังไม่เกิด เพราะสันติภาพตัวนี้มันยังต้องอีกนานมากถามว่าปาเลสไตน์จะเป็นไงบ้างหลายประเทศก็ยังมีความรู้สึกและทรัมป์ไม่พอใจที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นพูดง่ายมันช่วยอะไรครับยุติสงครามครับแต่เรื่องสันติภาพถาวรนั้นยังไม่ปรากฏอยู่ครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาอาจจะอ้างบางส่วนขึ้นมาได้แต่ครับเป็นส่วนที่เกิดขึ้นแต่ที่สำคัญคือสิ่งที่เขาทำอันนั้นนะฮะในมีความถาวรขนาดไหนซึ่งในแต่ละเรื่องผมก็ไม่เคยแน่ใจเท่าไหร่ครับ
ค่ะ แต่ว่าอีกด้าน
ในเรื่องที่เกี่ยวกับอาเซอร์ไบยันอันนี้อาจจะดีขึ้นมา อาจจะเรียกว่าดีขึ้นมาหน่อยถาวรขึ้นมาบ้างอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ยกเครดิตให้ทรัมป์คือสามารถขยายอิทธิพลของอเมริกาเข้าไปอยู่ในดินแดนซึ่งเป็นเขตอิทธิพลของอะไรครับของสหภาพโซเวียตซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนที่เป็นเครดิตที่เขาควรจะได้รับเช่นเดียวกันในส่วนนี้ครับ
ค่ะ แต่การที่เขายกเรื่องนี้ขึ้นมาก็แสดงว่าให้ความสำคัญกับการที่อเมริกานั้นจะเป็นผู้ที่สร้างสันติภาพหรือว่ายุติความขัดแย้งนะคะ อย่างกรณีของเรากับกัมพูชาเนี่ย เอ่อ ตอนนี้ยังสู้รบกันอยู่ เหตุการณ์ความขัดแย้งก็ยังไม่จบนะคะ มันถูก ดึงเข้าไปในความเสี่ยงไหมคะว่าถ้าเขาเล็งสมรภูมิส่วนนี้แล้วเนี่ยว่าจะต้องจบ แต่ปรากฏว่าเราไม่จบเนี่ย เราจะมีความเสี่ยงที่อาจจะถูกบีบหรือว่าถูกกดดันจากฝั่งอเมริกานะคะ
ครับ อันนี้จริงๆแล้วสิ่งที่เขาทำนะฮะ คนก็ไปบอกว่าเนี่ยดำเนินนโยบายแบบเขาเรียกว่าไม่เคยแน่นอน inconsistent เดี๋ยวไปตามอารมณ์ ทรัมป์ก็เลยออกนะครับนโยบายต่างประเทศที่น่าสนใจออกมาถ้าอาจารย์จำไม่ผิดวันที่ ห้า ธันวานี่เองครับ ชื่อว่า National Security Strategy และพูดถึงแนวนโยบายต่างประเทศของทรัมป์อย่างชัดเจนเลย และหนึ่งในนั้นเขาเน้นตีความมักกา มักกาของเขาคืออะไร อเมริกาต้องมีบทบาทในเวทีโลก และหนึ่งในบทบาทเวทีโลกคือกำหนดชะตากรรมของเสของสงครามและสันติภาพ เพราะฉะนั้นนี่เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมาก เป็นส่วนหนึ่งของการตีความนะฮะที่จะออกมา จะเข้าไปทุกจุด สอง การที่เขามักกานั้น เขาจะแสดงความยิ่งใหญ่ของอเมริกา โดยไม่สนเลยครับว่าจะไปกระทบกับเรื่องของรูเบสยังไงบ้าง พูดง่ายจะเข้าไปแทรกแซงในละตินอเมริกาจะเล่นงานรัฐบาลที่ไม่เป็นมิตร แต่ว่าส่งเสริมที่เป็นมิตรนะครับในแต่ละประเทศต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นก็พูดง่าย เขาบอกคือนโยบาย เขาไม่ได้สนใจเรื่องรูเบสตรงนี้ อันนี้ขั้นที่สอง คำที่สาม เรื่องของความยิ่งใหญ่นั้นเกี่ยวข้องกับส่วนตัว นโยบายของมักกานั้นผูกพันกับเรื่องส่วนตัว ส่วนตัวได้เป็นฐานเสียงเขา ก็ไปส่วนหนึ่งคือทรัมป์โดยตัวเขาเอง psychoanalysis เขายิ่งใหญ่มาตลอดในชีวิต เพราะฉะนั้นเขาพอเป็นประธานาธิบดี เขาต้องการที่จะรักษาความยิ่งใหญ่ หนึ่งในความยิ่งใหญ่คือให้ทั้งหมดว่าเห็นในผมอิทธิพล อิทธิพลที่จะกำหนดชะตากรรม เพราะฉะนั้นการที่จะมียุติสงครามเนี่ยจึงไม่ใช่แค่นโยบายต่างประเทศ เป็นเรื่องที่ผูกพันทางอารมณ์ emotional attachment ของทรัมป์ เพราะฉะนั้นพอออกมาเป็นแบบนี้เขาถึงไม่พอใจมาก เวลาที่ผู้นำของรัฐ ของอินเดียส่ายหน้าไม่ยอมรับว่าเขาเข้ามาบทบาท เขาแก้เผ็ดด้วยวิธีไหน ขึ้นภาษีจาก ยี่สิบห้า เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ตอนที่ขึ้น ห้าสิบ มันมีเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะฮะ งานอินเดียเรื่องเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือ แต่ว่ามีเกี่ยวข้องด้านนี้ เพราะฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจว่าในแต่ละแห่งรวมทั้งของเราด้วย เขาให้ความสำคัญ แต่สิ่งที่จะบอกคืออเมริกาภายใต้ทรัมป์มันมีแนวนโยบายอันหนึ่งคืออินโดแปซิฟิก ในอินโดแปซิฟิกนี่จะเกี่ยวข้องกับเรามากเลย เพราะในอินโดแปซิฟิกก็คือเขาจะมีนโยบายแสดงความยิ่งใหญ่ ปิดกั้นไม่ให้อเมริกาของจีนเนี่ยมาแข่งกับเขา หนึ่งในองค์ประกอบก็คือจะขยายอิทธิพลมาอินโดแปซิฟิก และหมายความว่าจะเล่นอะไรนะจะถ่วงดุลจีน และร่วมกับพันธมิตร พันธมิตรในที่ตั้งแต่ อะไรตั้งแต่ใต้ใต้มีไต้หวันสังเกตดูวันนี้ข่าวก็ออกมาแล้ว อนุมัติเรื่องของการขายอาวุธให้กับทางด้านของไต้หวันนะครับจำนวน สิบ สิบเอ็ดพันล้านนะครับ แล้วก็อินเดียและที่สำคัญเน้นอินเดียเป็นพันธมิตรเน้นเล่นควอดแล้วก็บอกชัดเลยว่า ให้ความสำคัญกับเสรีภาพในการเดินเรือพูดง่ายปิดกั้นจีนในเรื่องที่จะขยายอิทธิพลมาทางทะเลจีนใต้ทะเลจีนตะวันออก เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่สำคัญ และหนึ่งในนั้นคืออะไรครับร่วมมือกับประเทศอาเข้ามามีบทบาทในอาเซียน เพราะฉะนั้นนี้บอกได้เลยครับว่าทรัมป์จะเข้ามานะมีบทบาทในอาเซียนเพื่อถ่วงดุลจีน อันนี้เป็นปัญหาสำหรับพวกเรา เพราะว่าก่อนหน้านี้อเมริกาไม่ได้มีบทบาทนะฮะมี ทิ้งบทบาททางด้านเกี่ยวอาเซียนไปพอสมควรจนกระทั่งไบเดนเป็นคนแรกที่นำเรื่องของ Pivot Asia แล้วก็โทษนะไม่ใช่ไบเดนโอบามาด้วยการมาเป็นสมาชิก ที พี พี ตอนหลังทรัมป์ลาออก หลังจากนั้นไบเดนพยายามจัดตั้ง Indo-Pacific Economic Framework นะครับแต่ว่าทรัมป์จะขยายตัวนี้บทบาททางด้านความมั่นคงมันเด่นชัดมากขึ้น เพราะฉะนั้นอย่าไปแปลกใจเลยว่านะไอสิ่งที่เขาเข้ามาดูแลเรื่องของสันติภาพ เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เขาจะดำเนินการมากกว่านี้เข้ามาบิดบทบาทอยู่ในอาเซียนครับ
ค่ะ แต่ในแถลงการณ์ครั้งนี้คุณทรัมป์นี่ไม่ได้พูดถึง เรื่องของความสัมพันธ์กับจีนเลยนะคะ ซึ่งดูจะเป็นคู่แข่งทางยุทธศาสตร์สำคัญของอเมริกา ซึ่งคุณทรัมป์ก็มีปฏิสัมพันธ์ทั้งในทางบวกแล้วก็ทางลบกับจีนมาตลอดในช่วงระยะเวลา สิบเอ็ด เดือนที่เขาดำรงตำแหน่งนะคะ อาจารย์มองว่าใน agenda ที่เกี่ยวข้องกับจีนสำหรับรัฐบาลอเมริกันยุคของคุณทรัมป์เป็นอย่างไร และทำไมเขาไม่ได้พูดถึงเลยในครั้งนี้คะ
ดีมาก ทรัมป์นั้นมองจีนเป็นคู่แข่งตลอด ถ้าคุณดูประวัตินะทรัมป์ไม่พอใจจีน แต่ลึกๆเขายกย่องสีจิ้นผิง อันนี้ส่วนตัวนะครับ แต่ขณะเดียวกันในแง่ประเทศเขามองจีนเป็นเป็นและและในกลุ่มขวาจัดเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่ามีแนวนโยบายอันหนึ่งเขาเรียก
ค่ะ
prioritize นะครับขวาจัดมีสองกลุ่มครับนะครับมีสองกลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่ง ต้องการที่จะเรียกว่า isolationism คือบอกว่าเฮ้ยทิ้งอันอื่นเลย อันนี้ผู้นำก็คืออะไรครับ ทางด้านของอรองประธานาธิบดี เขาเรียกกลุ่มนี้ว่า restrainer กับอีกกลุ่มหนึ่งเขาบอกว่าอเมริกาจะทำเป็นแบบเก่านะครับทำเป็นแบบเก่าแบบเรียกว่าอะไรครับเอ่อเป็นตำรวจโลกเนี่ยนะครับไม่ได้ เพราะฉะนั้น concentration ตอนนี้ prioritize เฉพาะที่เราทำได้คือจีน เพียงแต่ว่าทางด้านทรัมป์เขาก็รู้ว่าจีนมีอำนาจต่อรองและอำนาจต่อรองคือแร่หายาก เพราะในระยะหลังเนี่ยนะครับพอตั้งแต่จีนเอาจริงกับเรื่องแร่หายากดำเนินการทรัมป์ก็ตกใจ panic เลย เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็พยายามดิ้นรนที่จะหาทางขณะนี้หาทางที่จะหาแร่หายากจากทั่วโลก เพื่อที่จะปิดกั้นเรื่องของการถูกหมดกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ความจำเป็นในการที่จะต้องประนีประนอมกับอันเนี้ยทำเข้าทำสองด้าน ด้านหนึ่งลึกๆ เขาต้องการเล่นงานจีน แต่ขณะเดียวกันในวงสว่าง เขาก็จะทำอยู่ในขอบเขตจำกัดอยู่ในขอบเขตจำกัดคืออะไรครับไม่พูดถึงจีน เพราะยังดีใจอยู่ต้องการที่จะรักษาไอ้ขยายเวลาจาก เก้าสิบ วันเป็น หนึ่ง ปีนึกออกไหมครับ แล้วก็พยายามซื้อเวลาตรงนี้อยู่ แต่อีกด้านหนึ่งคุณลองสังเกตดูไม่พูดเรื่องไต้หวัน ว่าเฮ้ยจะช่วยไต้หวันหรือเปล่านะครับสำคัญนะมีการอะไรครับอนุมัติงบประมาณไต้หวันเพิ่งออกมาวันนี้ลองไปดูข่าวเลยครับ ถ้าอาจารย์จะไม่ผิด สิบเอ็ดพันล้านดูมีทั้งอะไรครับ อาวุธที่ว่าฮีมาฮีมาคือ High out High altitude
ค่ะ
Rocket System นะครับที่มายิงทางด้านฐานอะไรต่างๆเหล่านี้ และที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือประกาศชัดอยู่ในนโยบายที่ประกาศวันที่ ห้า ว่าอินโดแปซิฟิกเนี่ยจะปิดกั้นเขาจะเรื่องเขาเรียกว่า เสรีภาพในการเดินเรือ นั่นหมายความว่าร่วมกับพันธมิตรปิดล้อมจีนไม่ให้ออกสู่ทะเล เพราะฉะนั้นลึกๆก็คือแต่ตัวนี้เขาไม่พูดวันนี้ เพราะว่าเขาทำด้านสองอย่าง ด้านหนึ่งคือด้านอะไรครับลึกๆนะครับต้องเล่นงาน แต่ด้านสว่างยังจำเป็นจะต้องมีความสัมพันธ์ที่อยู่ในขอบเขตที่เรียกว่าที่ยังขอบเขตที่ยังไปได้อยู่ เพราะหนึ่งในนั้นจีนมีอำนาจต่อรองในเรื่องของแร่หายากนะครับ อันนี้เป็นตัวที่สำคัญมากที่ทำเองก็ตกใจเพราะแร่หายากเนี่ยเกี่ยวข้องกับอาวุธเกี่ยวข้องกับไม้จิ้มฟันเรือจันเรือรบ อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมวันนี้เขาไม่ได้พูดถึง และอย่าลืมนะฮะเขากำลังที่จะมีแผนงานไปพบกับสีจิ้นผิงในอนาคตด้วย เพื่อที่จะมามองนะครับอันเนี้ยที่ตอนแรกๆคนก็ยังกลัวกันอยู่ว่าเฮ้ยตกลงเขาจะดีกับจีนขนาดว่าจะทิ้งไต้หวันไหมสิ่งที่คนกลัวกันอยู่ที่เราเคยคุยนโยบายต่างประเทศของอเมริกาจนกระทั่งมาถึงสมัยนี้ก็ยังเหมือนเดิมคือเขาเรียกว่า strategic นะครับ ambiguity คือไม่บอกชัดว่าท่าทีจะเป็นยังไงบ้าง เพื่ออะไรก็จะได้คนจะมีความรู้สึกนะไม่แสดงท่าทีโต้ตอบ บอกกับไต้หวัน คุณอย่าไปครับอย่าแยกแผ่นดิน ถ้าคุณแยกแผ่นดินผมจะไม่ช่วยคุณนะอ่าอันนี้เอาใจจีน แต่คล้ายๆส่งสัญญาณไปจีน คุณอย่าบุกเขานะ ถ้าบุกเขานี่ผมจะช่วย แต่ขณะเดียวกันสมัยไบเดนออกมาชัดๆ คุณบุกเขาผมช่วย แต่กระทรวงต่างประเทศของอเมริกาออกมาแถลงต่อออกมาแถลงบอกเฮ้ยไบเดนยังไม่ได้เปลี่ยนนโยบายเขา แต่ว่ามาทรัมป์ไม่ได้พูดถึง
ค่ะ
พูดแต่ว่าไต้หวันเนี่ยคุณต้องจ่ายเงินเพิ่มเติม แต่สิ่งที่เราเห็นเป็นรูปธรรมนั่นก็คือสองเรื่อง เรื่องหนึ่งอนุมัติเรื่องของอาวุธในการที่จะให้กับไต้หวันอย่างเยอะเลย ข้อสองนโยบายออกวันที่ห้า ครับว่าจะต้องเล่นงานจีน เพราะฉะนั้นถ้าถูกอันนี้เห็นได้ชัดนะว่าลึกๆนั้นเขามองจีนในลักษณะของศัตรูเป็นเป็นประเทศที่เขาเกรง และวันนี้นี่คือเหตุผลอันหนึ่งที่เขากำลังเรียกว่าลดความสำคัญของนาโต้ลงเลยครับจนทั้งทางด้านยุโรปวันนี้กำลังมีปัญหาว่าจะอยู่ได้ยังไงในขณะที่ความน่าเชื่อของอเมริกาในนาโต้เนี่ยมันกำลังลดลง นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นก็คืออเมริกาตอนนี้ดูลึกๆกำลัง concentration กับจีนเป็นหลักใจ เพียงแต่จีนฉลาดและมีอำนาจต่อรองบีบนะบีบในด้านหนึ่งก็คือทรัมป์จำเป็นอย่างยิ่งที่ไม่ต้องต้องแสดงออกมาเป็นสองง่าม ง่ามหนึ่งลึกๆก็คือไม่พอใจถ่วงดุลอีกง่ามหนึ่งเฮ้ยยังดีอยู่ชมอยู่นะครับจะไปพบกันอยู่ตรงนี้จนกระทั่งคนบางคนกลัวว่างี้ กลัวว่าทรัมป์จะไปไปไปพูดในลักษณะเอาใจจีนมากเกินไปนิดหนึ่งเช่นนะถ้าไปพูดกับทางด้านของสีจิ้นผิงแทนจะบอกว่าเฮ้ยนะครับเราจะไม่สนับสนุนเรื่องของการแยกแผ่นดินของไต้หวัน กลัวว่าจะไปพูดว่าผมต่อต้านการเป็นเอกราชของไต้หวัน ตรงนี้แหละครับที่ไต้หวันกลัวกันมาก อย่าเปลี่ยนคำพูด เพราะคำพูดว่าผมไม่สนับสนุนการแยกแผ่นดิน ก็ถือว่าโอเค นะครับแต่บอกว่าไม่สนับสนุนไต้หวันในการเทียบเป็นเอกราชอันนี้แรงเกินไปเท่ากับมาเอาใจจีนอันนี้คนก็เลยกลัวกันว่าทรัมป์อาจจะไปพูดตอนที่พบกับสีจิ้นผิงที่เอเปกแต่พอผ่านพ้นไปแล้วตอนนี้คนก็กลัวต่อว่าทรัมป์อาจจะไปพูดเมื่อพบสีจิ้นผิงในอนาคตเพราะพูดง่ายๆอเมริกาดำเนินมาตรการนะครับมีด้านหนึ่งสว่างอีกด้านหนึ่งคือมืดกับจีนด้านมืดก็คืออะไรครับมองจีนยังเป็นศัตรูที่ต้องหาทางเที่ยวถ่วง ด้านสว่างยังมีความจำเป็นต้องพึ่งพาจีนนะครับในโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของแร่หายากและจีนมีอำนาจต่อรองกับอเมริกาในระดับหนึ่งแล้วครับในระดับหนึ่งที่อเมริกาเองก็เกรงครับ
ค่ะ ส่วนบทบาทของอเมริกาในพื้นที่ของ อินโดแปซิฟิกล่ะคะอาจารย์ เราเห็นบทบาทที่อเมริกาเข้ามามีผลกับเรื่องของสงครามระหว่างไทยและกัมพูชาในรอบที่ผ่านมานะคะ รอบนี้เขาก็พยายามกดดันแต่ว่ายังไม่เป็นผลสำเร็จนะคะ แต่ดูเหมือนว่าเขากำลังจับตาในพื้นที่นี้อย่างใกล้ชิดนะคะ เราอยู่ในสายตาเขาแล้ว เรากลายเป็นฮอตสปอตในสายตาของคุณทรัมป์เขา mention ถึงเราถึงกัมพูชาถึงโซนนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ อาจารย์มองว่าก้าวของคุณทรัมป์ในช่วง สาม ปีที่เหลือเนี่ย เขาจะ action ยังไงในพื้นที่ของอินโดแปซิฟิก
หนึ่งในนั้นเขาจะต้องเข้าพยายามมีบทบาทในเรื่องนี้และพยายามที่จะอะไรครับหาทางที่จะสร้างพันธมิตรในการที่จะอะไรครับกดดันเพราะเขาประกาศชัดอยู่ในอินโดแปซิฟิกต้องการที่จะป้องกันจีนไม่ขยายอำนาจทางทะเลออกไปสู่นะครับเข้ามาเพราะฉะนั้นการร่วมมือพันธมิตรนี่ออกมาชัดคืออินโดแปซิฟิกและหนีไม่พ้นคือด้านของอาเซียนแต่ต้องยอมรับอย่างอาเซียนเราเองก็อยู่ในลักษณะที่แบ่งเป็นสองค่ายบางอันอย่างเช่นลาวกับทางด้านของอะไรครับกัมพูชามันก็มองเห็นชัดว่ามาทางด้านของจีนทางด้านฟิลิปปินส์สิงคโปร์ก็มีแต่อะไรครับมีแต่ ทางด้านอินโดนีเซียมาเลเซียและของเราเนี่ยก็อยู่ในลักษณะกลางๆเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาพยายามอะไรครับพยายามที่จะเข้ามามีบทบาทดึงนะครับดึงให้ให้ประเทศต่างๆเนี่ยออกห่างจากจีนนะครับแล้วขณะเดียวกันนะมาทางใกล้ชิดกับเขามากขึ้นหรือไม่ก็คือจะใช้ไปในการที่จะบีบนะครับเพื่อที่จะเรียกว่าห่างจากจีนแต่กลไกในการบีบหรือแรงงานมันเป็นดาบสองคมนะครับเพราะถ้าคุณบีบและแรงงานความรู้สึกก็จะออกมาเป็นลบแทนที่จะเป็นบวกเพราะสิ่งที่เขาต้องทำก็คือว่าจะพยายามหาพันธมิตรในการถ่วงดุลจีนมากขึ้นและถ้าเป็นไปได้แม้กระทั่งพันธมิตรที่ผูกพันกับจีนอย่างแน่นแฟ้นนะครับเขาอาจจะเข้าไปอะไรครับพยายามดึงให้ออกห่างกันไปบ้างเพราะพูดง่ายๆเขากำลังที่จะเข้ามาขยายบทบาทนะครับในอาเซียนเพื่อที่จะอะไรถ่วงดุลจีนแนวนโยบายอินโดแปซิฟิกที่เขาบอกได้ชัดนะครับในการป้องกันบอกชัดในเรื่องของอะไรครับเรื่องของ freedom of navigation อันนี้ออกมาชัดเลยที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นนี้ก็มีการพูดกันถึง เรื่องของอินโดแปซิฟิกที่ไม่ใช่อาเซียนอย่างเดียวและไม่ใช่แปซิฟิกอย่างเดียวรวมอินโดนะครับในในในนโยบายต่างประเทศมีการพูดถึงอินเดียโดยเฉพาะเลยนะครับและยังมีการพูดถึงควอดขณะที่ตัวเขาเองก็ทำให้อินเดียไม่เคย ไม่เคยพอใจเท่าไหร่แต่ก็มีการพูดถึงตรงนี้ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า concentration ของทรัมป์ขณะนี้ ก็มีสองเรื่องครับนะครับหนึ่งเน้นเรื่อง Western Hemisphere ซึ่งรวมลาตินอเมริกาเนี่ยสำคัญมาก กับที่สอง Indo-Pacific ก็คือ prioritize ในส่วนของการเรียกว่าอะไรป้องกันภัยคุกคามที่เขาคิดว่าเกิดจากความยิ่งใหญ่ของจีนที่กำลังเกิดขึ้นขณะนี้ครับ